สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวันนี้ ได้นำวัตถุมงคลมาให้ได้ชมกันนะคะ เป็นมีด ปากกาทรงเล็กๆเรียวๆ เล่มนี้ก็ด้ามฝักก็6 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นมีดยุคต้นต้นของหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักไม้ แตกตามกาลเวลานะคะ ไม้แตกร้าว จานตรงกันก็ทำด้วยอลูมิเนียม สมัยเก่าสมัยโบราณ ความเก่าของอลูมิเนียม ไม้ก็จะแตก ตามธรรมชาติ ตามกาลเวลานะคะ มีดปากกาทรงเล็กๆ เฉพาะใบก็3 นิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็พกพาง่ายนะคะ ใบมีดก็ลงอักขระไว้ทั้งสองด้าน ก็ได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมหรือท่านใหม่ๆที่ได้เข้ามาชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ กลั่นแน่นนะคะ ดูความเก่าของกลั่น แห้ง เป็นธรรมชาติ ความเก่าของเหล็กสมัยเก่า เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ก็พิจารณาดูนะคะ วันนี้ได้นำมารีวิวสั้นๆให้ทุกท่านได้ชมหรือท่านใหม่ๆที่ได้เข้ามาชมแล้วก็ อยากมีพกพาติดตัวไว้ก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ เดินทางไปไหนก็พกพาได้สะดวก มีความศรัทธาในวัตถุมงคลของครูอาจารย์ ถ้ามีพกติดตัวไว้ก็อุ่นใจนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง ขจัดปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดี แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่านนะคะ พอเข้ามาชมแล้ว ถูกใจก็ทักทายเข้ามาได้ หรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0926629665 รุจิการนะคะ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปรุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ